โฮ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 สินทรัพย์ไหนจะสำคัญเท่าลายเซ็นคุณผู้ชมครับผมอยู่หน้าบูธ Millionaire gallery นะครับไม่ได้จะมาอวดร่ำอวดรวยอะไรนะคุณผู้ชมแต่อยากจะบอกว่าโลกแห่งการสะสมทรัพย์ในยุคนี้มีเรื่องที่แปลกๆหลายแบบนะครับหลายคนมีเงินเก็บมีเงินเหลือเอาไปซื้อนาฬิกาใส่ไม่ใช่ Apple Watch นะนาฬิกาหรูๆอะนาฬิกาที่เราไม่เข้าใจว่าฮะเรือนนี้3ล้านเรือนนี้8ล้านมันเป็นไปได้ยังไงทำไมมันมาอยู่ในมือเราได้ล่ะอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมครับหลายคนไม่ได้มองว่าจะเอาไว้ดูนาฬิกาไงเขาเอาไว้ว่าเขาเก็บเป็นทรัพย์ประดับตัวเองอะนะจะเรียกว่าบารมีก็ได้นะแล้วก็วันหนึ่งพอเวลาผ่านใช่ไหมบริษัทที่เขาทำนาฬิกาเนี่ยเขาก็ limited จำนวนคือจำกัดมันเขาก็ไม่ทำออกมาอีกราคามันก็เลยขึ้นอะไรก็ตามที่มีคนต้องการแล้วสินค้ามันน้อยราคาขึ้นเสมอฉะนั้นวันนี้นะครับ บริษัท Millionaire Gallery ซึ่งมาออกบูธในงาน CES ด้วยจริงๆผมรู้จักบริษัทนี้ตั้งแต่ที่ห้าง Harrods ห้างหรูในอังกฤษแล้วล่ะ เขามีวิธีการจัดการสินทรัพย์แบบใหม่ที่ผมคิดว่าน่าสนใจและน่าสะสมมากๆเลย นี่คือลายเซ็นจริงนะครับของแมริลีนมอนโรนะครับดาราสาวในยุค 1926 ของสหรัฐเอาเป็นว่าช่วงยุคที่เธอรุ่งเรืองเนี่ยนะปัจจุบันเธอไม่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยเธอเคยเซ็นเช็คจาก Bank of America ไว้ราคา600เหรียญแล้วก็มีลายเซ็นสดของเธอนี่คือเช็คในยุคนั้นนะครับบริษัทนี้ไปได้มายังไงไม่รู้แหละแต่อัดกรอบนะครับแล้วก็วางขายในราคา 8,500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐและโซคือขายแล้วด้วยมีคนเข้ามาในนี้ขายแล้วด้วยนะครับผมจะให้ดูว่ามีหลายคนที่น่าสนใจมากจะเป็นดาราหนังนะครับ มารอนแบรนโดนะครับจะเป็นอัลปาชิโน่นะครับจะเป็นนักเบสบอลหรือนักกอล์ฟอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเป็นวงการไอทีต้องคนนี้นี่คนนี้เลยโอ้ มหาเศรษฐีบิลเกตนี่นะครับเจ้าพ่อ Microsoft นี่คือปก Time Magazine ฉบับที่บิลเกตขึ้นหน้าปกนะครับไม่รู้ว่าครั้งแรกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนี่ฮะเขาเซ็นสิ่งนี้ไว้ที่ Augusta National Golf Club นะครับนี่เข้ามาดูใกล้ๆหน่อยลายเซ็นสดของบิลเกต เป็นผู้ก่อตั้ง Microsoft นะครับและเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกติดต่อกันหลายสมัยนะซึ่งเอาเป็นว่า อันเนี้ยก็คือลายเซ็นจริงนะครับยังมีลายเซ็นจริงของ The Beatles นะครับครบวงนะฮะทั้งตั้งแต่นี่ เอ็ดซูลิแวนเจ้าของรายการโชว์ที่ Beatles ไปแสดงนะครับมาจนถึงนี่แหละอันนี้น่าจะเป็นใครจอร์จแฮร์ริสันนะฮะอันนี้น่าจะเป็นใครอันนี้ Ringo Starr นี่ต้องถามโปรดิวเซอร์ EQ และนี่พอลแมคคาร์ทนีย์กับจอห์นเลนนอนลายเซ็นจริงนะครับขายราคาเท่าไหร่ 12,500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐโอ้โหทำไมมันแพงนักก็เพราะเขาเหล่านี้ แทบไม่อยู่แล้วไงฮะในโลกนะครับเสียชีวิตไป2คนแล้วนะเอาเป็นว่าลายเซ็นจะมีมูลค่าเพิ่มเมื่อ ศิลปินท่านนั้นไม่อยู่แล้วนะครับนี่ อับราฮัมลินคอล์นนี่เห็นไหม เป็นอะไรฮะเป็นผืนผ้า certificate Greeting เป็นคำต้อนรับเป็นคำต้อนรับของอับราฮัมลินคอล์นของแท้ๆมีลายเซ็นกำกับอยู่นะครับ ตั้งแต่ปี 1809 นะครับ ราคาพุ่งไป 25,000 เหรียญ อันนี้ประมาณเท่าไหร่ดี ประมาณเกือบล้านเหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยบริษัทนี้ Millionaire Gallery เนี่ยนะครับมีหมดสะสมไว้เยอะมากนะครับ อันนี้คือเศรษฐีที่จะมาซื้อนะครับสองคนนี้นะครับ เป็นเศรษฐีที่โอ้โหน่าจะซื้อหลายรูปเลยล่ะนะนี่ เจ้าฟ้าชายชาลส์กับเจ้าหญิงไดอาน่านะครับเป็น letter ที่เรียกว่าออกมาจากพระราชวังบักกิงแฮมนะฮะอันนี้ก็ลายเซ็นสดท่านเหมือนกันนะฮะ วอลต์ดิสนีย์โอ้โหนี่สุดยอดมากนี่ลายเซ็นสดเหมือนกันนะครับแจ็คนิโคลสันว่ากันไป ไมเคิลแจ็กสันด้วยนี่นะฮะเพราะว่าไมเคิลแสดงเรื่องเดี๋ยวนะโทษโทษโทษคนละเวอร์ชันคนละเวอร์ชันอันนี้เวอร์ชันเก่าเลย อันนี้คือ Wizard of Oz เวอร์ชันแรกนะครับ ไม่เกี่ยวกับไมเคิลแต่ผมเองเคยมีลายเซ็นไมเคิลแจ็กสันอยู่บนปก They Don't Care About Us โอ้โหบอกตรง เห็นแบบนี้แล้วนะ นึกขึ้นได้ว่าแบบ เฮ้ย น่ามาทำอะไรแบบนี้สุดยอดมาก ๆ เลยอพอลโล 11 ประสบความสำเร็จในการลงดวงจันทร์นีลอาร์มสตรองเซ็นมามีหนังสือนะครับ อยากจะบอกแบบนี้ฮะ บริษัทนี้ผมเคยคุยข้อมูลตอนสมัยทำตัวเป็นลูกค้า เดินป่าๆเข้าไปที่ห้างแฮร์รอดเขาบอกว่าเขาการันตียิวคือเมื่อมันผ่านไป 7 ปี 10 ปี 15 ปี ราคามันจะขึ้นครับ เมื่อ คนเหล่านั้นไม่อยู่แล้ว เมื่อเจ้าของลายเซ็นไม่มีตัวตนอยู่แล้วนะครับ แน่นอน limited จำนวนทันทีใช่ไหมแล้วก็จะมีคนประมูลคนอยากได้ เขาก็จะมีเครือข่ายในการที่จะทำให้ ภาพของคุณที่คุณแปะไว้ที่ฝาบ้านเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ซึ่งอยู่ที่ความพึงพอใจแล้วว่าคุณจะขายออกหรือไม่เมื่อไหร่อย่างไร อันนี้ก็เป็นอีก way นึงในการสะสม สินทรัพย์ บางคนสะสมเป็นอสังหา บางคนสะสมเป็นนาฬิกา นาฬิกาที่ก็ต้องยืมเพื่อนมาอะไรต่างๆ เอาเป็นว่าใช้วิธีการนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจ วันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อสักรูป แต่ผมคิดว่าน่าสนใจเหมือนกันที่จะ เก็บความทรงจำประวัติศาสตร์ของโลกในรูปแบบลายเซ็นของบุคคลสำคัญ แปลกดีเหมือนกันครับ คุณผู้ชมแถมท้ายอีกนิดนึงคุยกับคุณชาลส์แมทธิวนะครับโอ้ชอบมากเลย เขาเป็นคนเก่าแก่มากเขาบอกบริษัทเขา 30 ปีแล้วเขาสะสมสิ่งนี้มาอย่างยาวนาน บอกในข้างหลังเนี่ยคุณดูสินะแฟรงค์ซินาตาเนี่ยมีชีวิตอยู่ไหมล่ะตอนนี้ไม่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยฉะนั้นเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับเขาให้นามบัตร CEO เข้ามาชื่อคุณบรูซแมทธิวส์นะครับซึ่งเป็น one of your brother and
That's Bruce right there.
อ๋อ Bruce that
He's the owner.
Bruce is here โอ้สุดยอดนี่
Yes.
CEO ตัวจริงอยู่ในบริษัทนี้เขาบอกงี้ฮะ ถ้าคนไทยคนไหนมีลายเซ็นของศิลปินระดับโลกเอามาขายก็ได้ นี่ติดต่อได้ที่ Millionaires Gallery นะครับ เว็บไซต์นี่ก็คือ millionairegallery.com ติดต่อก็ได้เลย คุณมีลายเซ็นศิลปินดังคนไหนในโลกนี้เอาแบบโลกรู้จักนะ ไม่ใช่แบบพงสุขเลนพึกอะไรเงี้ยไอ้นั่นมันกระจอกไปนิดนึง เอาเป็นว่าถ้าโลกรู้จักนะครับ ให้มา ขายเขาได้ หรือเอามาใส่เฟรมได้ You can do customize frame for all the signature or you can buy the signature from the audience.
If you have the signature, we'll frame it up for you.
โอ้โห นี่น่าสนใจมากเลย เอาเป็นว่าเป็นความรู้ใหม่ของเราแม้บริษัทเขา 30 ปีแล้ว แต่วันนี้มาเล่าสู่กันฟัง Millionaire Gallery ไว้วันหนึ่งผมเป็น Millionaire ผมจะกลับมา Someday I be millionaire, I will come back to you. Thank you.
Sounds good.
Thank you, Charles.
Thank you.
Make America great again. Okay, fine.